หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร จ่าดาวเหนือตอน พยัคฆ์ร้ายอัตตปือ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิมซากัส ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด นอสตาจากแซลมอนเปลี่ยน โอเคว่ามาเลยแซลมอนมีอะไรอีก ไอ้ วี ซี นะสิ วี ซี เจ้าเก่านั่นแหละ รายละเอียดสิ ทุกอย่างเหมือนเดิม เอ้า เหมือนเดิมแล้วเรียกมันทำไม ก็ในเมื่อมันเหมือนเดิมเราก็ต้องเหมือนเดิมอย่างมันสิ เฮ้ย คุณไม่แปลกใจอะไรเลยเหรอ โธ่แซลมอน นี่ถ้าคุณเป็นทหารลาวทหารม้งนะผมด่าเสียคนไปแล้ว มันมีอะไรก็ว่ามาสิ ขยักขย่อนแบบนี้กี่ร้อยปีจึงจะรู้เรื่องแล้วเว้ย นอสตา นี่เข้าวันที่สามแล้วนะ ที่เราถูก วี ซี โดยเฉพาะชุดของผมอะถูก วี ซี แกะรอยตามมา แค่นี้เองนะเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่นี้ วี ซี มีการเปลี่ยนหน้ากันทุกวัน ทำอย่างกับจัดผลัดกันแกะรอยอย่างนั้นแหละ ทุกๆสิบสองชั่วโมงต้องเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนชุด ขนาดนี้คุณยังว่าไม่แปลกอีกเหรอ เอาล่ะเอาล่ะแซลมอน คุณฟังผมให้ดีนะ ก่อนที่คุณจะสามารถพูดวิทยุได้ชอดชอดแบบนี้ แสดงว่าสถานการณ์ด้านคุณยังถูกแกะรอยแบบนิ่มๆอยู่ใช่ไหม ใช่ ถูกต้อง ระยะห่างเกือบห้าร้อยเมตร แหล่งกำบังไม้ใหญ่ป่าโปร่งสลับป่าไม้พุ่ม ผมแอบหลังกำบังใช้วิทยุได้ แกะรอยแบบนิ่มๆของคุณมันเป็นยังไง ผมไม่เห็นรู้เรื่องด้วย โอเคช่างเถอะแซลมอน ว่าเรื่องนี้ต่อดีกว่า คนของคุณที่ยอมให้ถูกแกะรอยยังคงใช้หกคนเดิมตามแผนใช่ไหม ใช่ ยังเป็นหกคนเดิมหน้าเดิมด้วย โอเค very good ที่เหลืออีกหกคนยังคงปิดลับได้ดีเหมือนเดิมใช่ไหม ใช่ ไอ้ วี ซี ยังจับระแคะระคายอะไรไม่ได้หรอก ขณะนี้หกคนปิดลับสามารถ move ตามหกคนตัวล่อของคุณได้ดีใช่ไหม ใช่ หกคนตอนนี้ผมแบ่งออกเป็นสองชุด ชุดละสาม รักษาปีกสองด้าน ทำการ move ตามด้านข้างของแนวผม ห่างไปราว ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย เมตรในตอนกลางวัน แล้วก็บีบเข้าหาระยะ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรในตอนกลางคืน ระยะใกล้ไกลแล้วแต่ความหนาแน่นของป่าในภูมิประเทศ ตลอดเวลามีการติดต่อวิทยุรายงานสถานการณ์ โอเค very good ชุดปิดลับที่ปีกสามารถตรวจการที่ตั้ง วี ซี ได้ดีทุกฝีก้าวเลยใช่ไหม ใช่ ผมตรวจสอบเสมอ โดยเฉพาะจำนวน วี ซี มีการเพิ่มหรือลด ผมต้องทราบทันที เรื่องรายงานทางวิทยุนี่คุณก็รู้ไม่ใช่เหรอ หรือว่าคุณไม่ได้ standby เครื่อง ช่างเถอะผมถามเพราะความแน่ใจต่างหาก โอเค เมื่อ วี ซี แกะรอยไม่มีการเพิ่มคน ก็แสดงว่ามันยังไม่พร้อมจะเปิดเกมกับเรา เพราะฉะนั้นคุณหมดห่วงได้ ผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะนะนอสตา ยุทธวิธีบ้าๆอะไรของคุณก็ไม่รู้ ผมกำลังจะถูกโรคประสาทกินตายอยู่แล้ว ทำไมล่ะแซลมอน วี ซี มันก่อความรำคาญอะไรให้คุณนักหนาเหรอ รำคาญสิ ทำไมจะไม่รำคาญ ทำอะไรทีไม่สะดวกกันเลย จะขี้จะเยี่ยวก็ต้องคอยระวังตัวแจ เพราะไม่รู้มันจะเริ่มเล่นงานเมื่อไหร่ ไอ้ที่เราตรวจพบนะไม่เท่าไหร่ เรายังพอมองเห็นพฤติกรรมความเคลื่อนไหวได้ แต่ถ้าเกิดมีรายการโผล่ขึ้นมาจากใต้ดินนี่เราไม่ชิบหายวายป่วงกันพอดีเหรอ ก็ระวังหน่อยสิแซลมอน รบกับ วี ซี ถ้ามันง่ายจริง ผมว่าป่านนี้อเมริกาชนะเด็ดขาดไปแล้วไม่ต้องมาทนเป็นพวกบ้ายอซินโดรมอยู่อย่างนี้หรอก โอเคโอเค ผมชักรำคาญคุณมากกว่า วี ซี แล้วนะ คุณว่าแผนการของคุณต่อไปให้ผมฟังเลยดีกว่า ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างยังยึดถือเหมือนเดิม เหมือนเดิม ปักหลักนิ่งอยู่กับที่ไอ้ วี ซี มันคอยจับตาดูและแอบ move ตอนกลางคืน พร้อมเจตนาทิ้งรอยให้มันแกะรอยตามอย่างนั้นน่ะเหรอ ก็ใช่อะสิ ไม่งั้นผมคงไม่พูดว่าเหมือนเดิมหรอก เฮ้ยนอสตา ผมไม่เข้าใจหลักยุทธวิธีข้อนี้ของคุณจริงๆ ช่วยสงเคราะห์อธิบายให้ผมฟังหน่อยได้ไหม ไม่มีเวลาน่ะแซลมอน เมื่อคุณเป็นผู้ปฏิบัติ ผมเป็นผู้สั่ง เพราะฉะนั้นคุณมีหน้าที่ทำตามเท่านั้นไม่มีหน้าที่ถามโอเคไหม โอเค เมื่อผมไม่มีทางเลือกอย่างอื่นนี่นา ดีมาก ขอให้เป็นเด็กดีอย่างนี้ตลอดไปเถอะ แล้วจะก้าวหน้าในอาชีพราชการ จ่าแซมสบถลั่น เมื่อถูกสั่งสอนว่าเป็นเด็ก แต่หัวหน้าทีมนักรบรับจ้างไม่ได้ยินเพราะลดวิทยุลงจากแนบหูฟังเสียก่อน แล้วหันมาทางพันตรีโรเจอร์ เมื่อพบว่าในแววตาคู่นั้นมีข้อสงสัยบางอย่างแฝงอยู่ เมเจอร์ มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าครับ อย่าเรียกว่าไม่สบายใจเลยดีกว่านอสตา น่าจะเรียกว่ากังวลมากกว่า กังวลเรื่องอะไรล่ะครับ ก็เรื่องที่คุณยอมให้ วี ซี แกะรอยตามมาสิ เมเจอร์กังวลว่า Sergeant แซมจะเสียท่า วี ซี ใช่ไหมครับ ไม่ ไม่ใช่กรณีนั้นเด็ดขาด ผมไม่ห่วงเลยจริงๆ เพราะเชื่อว่าตราบใดที่ทีมงานแซลมอนเขารู้ตัวเห็นตัวข้าศึกแบบนั้นน่ะ รับรองไม่มีข้าศึกคนไหนกินเขาลงหรอก เอ้า แล้วเมเจอร์จะมาห่วงอะไรล่ะครับ ห่วงภารกิจนะสิ ผมเกรงจะล้มเหลวซะก่อนที่จะพิสูจน์ทราบได้สำเร็จ ห่วงยังไงผมไม่เข้าใจ ก็ผมหมายถึงการที่ วี ซี คอยแกะรอยตามเราอยู่อย่างเนี้ย อ้อ ตามแซลมอนสิไม่ใช่ตามเรา แต่นั่นแหละ ถึงตามแซลมอนเมื่อมีปัญหาเราก็ต้องตามไปสนับสนุนเขาอยู่ดี ผมกลัวจะเกิดการปะทะกันซะก่อน วี ซี อาจบีบบังคับเรามากเกินไปจนเราต้องลงมือนะสิ อ๋อ โอเค ผมเข้าใจแล้ว เมเจอร์หมายความว่าเมื่อมีการปะทะ วี ซี จำนวนมากต้องแห่กันมาที่นี่ จากสงครามเล็กๆ ก็จะกลายเป็นสงครามใหญ่ เมื่อถึงเวลานั้นเราก็ต้องออกจากพื้นที่ เพราะแค่ ยี่สิบหก คนเพียงเท่านี้คงทานอำนาจมันไม่ไหวใช่ไหมครับ ถูกต้องนอสตา ทำไมเราไม่ผล่าจากการถูกแกะรอยเสียเลย ยังไม่ถึงเวลานั้นครับเมเจอร์ หมายความว่าไง หมายความว่าผมกำลังดึงความสนใจ หรือไม่ก็เรียกว่าหลอกนั่นแหละ หลอกให้ วี ซี มันหลงคิดว่าเราไม่สนใจเป้าหมายขบวนยานยนต์ที่ไม่ใช่ยานยนต์ในหุบ เป้าหมายตามข่าวของซันไลท์นะสิครับ คุณอธิบายแผนการให้มากกว่านี้หน่อยได้ไหม ก็ได้ ผมจะให้แซลมอนน่ะดึง วี ซี กลุ่มนั้นไปทางอื่นทางไหนก็ได้ ในขณะที่เราจะมุ่งตรงไปยังเป้าหมายหุบใหญ่ลูกนั้น แค่นี้พอมองออกไหมครับ อืม ก็พอมองออกอยู่นะ ถ้า วี ซี เปิดฉากปะทะล่ะ ปะทะก็ปะทะสิครับไม่เห็นแปลก แต่ผมเชื่อ วี ซี คงไม่โง่เปิดฉากปะทะขึ้นมาหรอก เพราะอะไร ก็เพราะเพิ่งตรวจพบกำลังฝ่ายเราแค่หกคนนะสิ ตามข่าวนั้นนะ วี ซี ต้องรู้ว่าเรามากันทั้งหมดเท่าไหร่ มันต้องรอเวลาพิสูจน์ทราบ หรือไม่ก็ค้นหาค้นพบจำนวน ยี่สิบหก คนเสียก่อน นั่นแหละฉากการสังหารจึงจะเริ่ม คุณมั่นใจได้ไง วี ซี รู้ว่าเรามี ยี่สิบหก คน โถเมเจอร์ จนป่านนี้ไอ้ร่มที่เรากระโดดลงมานั้นน่ะ วี ซี เก็บเอาไปทำผ้าห่อศพหมดแล้ว ทำไมมันจะไม่รู้ล่ะ เรามากันกี่คน ที่นี่เขตอิทธิพลของมันนะ พื้นดินทุกตารางนิ้วมีหน่วยจรยุทธ์ทำการลาดตระเวนตลอด จนป่านนี้เมเจอร์ยังคิดว่า วี ซี ไม่รู้ยอดจำนวนศัตรูที่แน่นอนอีกเหรอครับ อืม จริงสินะ คุณพูดถูก โอเค แล้วคุณมีแผนเล่นเกมนี้ยังไงต่อไป ก่อน วี ซี จะเปิดฉากการสังหารทีมงานแซลมอน เราต้องสั่งกำลังทหารลาวลงพื้นที่ทำการวางกำลังเตรียมบุกขนาดใหญ่ต่อ วี ซี กลุ่มนั้น วี ซี กลุ่มนั้น คุณคิดว่ามันมีสักกี่คน ไม่น้อยกว่าร้อยแล้วคงไม่เกินสองร้อยสำหรับเกมที่จะเล่นกับเราโดยเฉพาะ แต่ถ้ามีทหารลาวเข้ามาอีกหนึ่งกองพัน วี ซี อาจจะเพิ่มจากสองร้อยเป็นสี่ร้อยพร้อมด้วยปืนใหญ่รถถังอีกต่างหาก อือหือ เพราะฉะนั้นงานนี้ไม่ใช่เล็กๆซะแล้วล่ะนอสตา ใช่ครับเมเจอร์ ถ้าเป็นไปตามคาดการณ์งานนี้มันงานช้างงานหนึ่งเลยทีเดียว แต่ผมจะพยายามทำให้มันเป็นงานเล็กๆ ไม่อยากให้เวียดนามเหนือต้องทุ่มเทกำลังรบเสริมเข้ามาอีก อย่างดีก็แค่ให้เท่าที่มีอยู่เท่านั้น เพราะอะไร ก็เพราะเราไม่มีกำลังรบมากสิครับ แต่ภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเวียงจันทร์น่ะกำลังฝ่ายเรายังเต็มกลืนอยู่เลย ขืนแผ่ขยายลงมาทางภาคใต้อีกผมว่าแย่นะครับ แต่เป้าหมายของเวียดนามเหนือหน่วยนี้ไม่ใช่ประเทศลาวนะ พวกมันมีแผนยึดเวียดนามใต้ไส้ง่อนนะ ก็ขอให้จริงอย่างนั้นเถอะเมเจอร์ ถึงอย่างไรถ้าได้เวียงจันทร์ก็เหมือนได้ลาวทั้งประเทศนั่นแหละ หรือว่าไม่ใช่เมเจอร์ อืม คุณพูดถูก โอเค ย้อนมาเรื่องเราต่อดีกว่า ทำไมเหรอครับ ยังมีอะไรตกค้าง แน่นอนนอสตา มากด้วยสิ ไม่ใช่แค่อย่างสองอย่าง งั้นว่ามาเลยครับ เรียงลำดับว่ามาเลย เรื่องแรก คุณมีแผนการอย่างไรกับยุทธพงศ์เซอร์เจนที่แยกตัวออกไป นั่นไม่ใช่แยกตัวนะครับเมเจอร์ ทั้งเขาทั้งเรายังทำงานร่วมกันอยู่ ร่วมอย่างไร ในเมื่อเซอร์เจนยุทธพงศ์อยู่ห่างจากเราไปตั้ง ห้าหก กิโลเมตร แถมทีมงานของแซลมอนยังห่างออกไปอีก ก็นี่แหละครับแผนของเรา แผนอะไร แผนก็คือแผนสิครับเมเจอร์ คิดเล่นเกมกับเวียดนามเหนือมันก็ต้องใช้ยุทธวิธีแผนซ้อนแผนมันถึงจะสำเร็จ ขืนเล่นตามตำรามีหวังตายลูกเดียว โอเคโอเค ผมเล่าให้ฟัง ผมกำลังจะให้ยุทธพงศ์เข้าไปพิสูจน์ทราบเป้าหมายในหุบตามลำพัง พร้อมกับให้แซลมอนทำการดึงความสนใจเวียดนามเหนือไปทางอื่น แม้แต่ทหารลาวชุดใหม่ที่จะส่งลงพื้นที่ก็อยู่ในแผนด้วย โอเค I see ทหารลาวทั้งกองพันต้องสนับสนุนกำลังบำรุงกันไม่ใช่น้อย ผมเกรงว่าคุณจะทำให้ศึกครั้งนี้มันไม่เล็กลงนะนอสตา ก็คงต้องดูต่อไปละครับเมเจอร์ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ยังไม่มีใครคาดการถูกหรอกว่าสถานการณ์ข้างหน้าจะออกหัวหรือออกก้อย หรือไม่บางทีอเมริกาอาจจะทิ้ง Little Boy Fat Man ลงใส่ฮานอยเหมือนฮิโรชิมานางาซากิซะก่อน สงครามจบเราไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ เฮ้ คุณคาดการขนาดนั้นเชียวเหรอ ไม่มีอะไรหรอกเมเจอร์ ผมก็พูดของผมไปเรื่อยเปื่อยเพราะไม่รู้จะหาอะไรมาพูด อย่าถือสาหาความเลยครับ พันตรีโรเจอร์ทำเสียงสูงตีหน้าเหลอหลา เห็นท่าทางพูดเป็นจริงเป็นจังครั้งแรกแล้วก็ให้สงสัยจนต้องทักท้วงขึ้นจ่าดาวเหนือหัวเราะลั่นด้วยความสบอารมณ์จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงชั่วครู่ แล้วก็เงียบขรึมต่อเมื่อหวนคิดถึงคำพูดของพันตรีอเมริกันที่ว่าทหารลาวทั้งกองพันการสนับสนุนนั้นคงไม่ใช่เรื่องเล็กๆ สนามรบแห่งนี้ห่างไกลจากกองบัญชาการใหญ่ ระบบการส่งกำลังบำรุงคงทำได้ยาก หรืออาจทำไม่ได้เสียเลย คิดแล้วก็รู้สึกหนักใจพอสมควร แต่ด้วยความเป็นนักรบรับจ้างที่มักปล่อยให้สถานการณ์ทำการคลี่คลายตัวของมันเอง จึงพอตัดใจได้บ้าง